ยังยิงเยายังยิงเยายังยิงเยา ยัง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 ยิงเยา ปากกระเป๋ายิงจุบ สวัสดีครับพวกเรายังยิงเยา
สวัสดีครับพวกเรายังยิงยาว
วันนี้เราจะมาเปิดรายการใหม่นะครับ
โอเค
รายการเก่าคือ
ไม่มี
อะไรครับมาเปิดรายการใหม่ล่าสุดกับรายการที่มีชื่อว่า
ยังยิงเยาคลาสรู
เย
ม
้
รายการยังยาวคลาสรูมครับก็จะให้พวกเราเนี่ยทำแบบทดสอบข้อสอบต่างๆเกี่ยวกับทุกเรื่องในชีวิตเราเลยอ่าไม่ว่าจะเป็นข้อสอบตอนเด็กเป็นเรื่องรอบตัวนะความรู้รอบตัวทั้งหมดเลย
เออเรื่องรอบตัววัวายเลยทีมงานได้เตรียมบททดสอบให้เราไว้แล้วว่าเราจะทำอะไรในวันนี้เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับถ้าคุณแน่อย่าแพ้
ยังยิงยาว
นี่ ขิงซะแล้ว วันนี้ก็พบกับรายการข่าวค้นคนค้นข่าว เอ้ย ไม่ใช่ ก็พบกับรายการยังยิงยาวคลาสรูมนะครับผม
ก็คือวันนี้เราจะมี challenge มาให้เล่นให้จับคู่กัน ยี่สิบ คำ ก็จะมีคำศัพท์ชายแท้แล้วก็คำศัพท์ตัวแม่ ภายในเวลา สิบ นาที ครบ สิบ นาทีปุ๊บวางดินสอเลย ตามกฎของห้องเรียนเรา เดี๋ยวเราจะมีนับคะแนนกัน มีบทลงโทษเออสำหรับคนแพ้
พร้อมแล้วครับอาจารย์
ไปกัน
เริ่มต้นที่คำแรกนะครับคำว่าเย็ดเย็ดนี่เป็นคำศัพท์ชายแท้ใช่ไหม
อืม
ต้องคู่กับคำว่าเยี่ยวชัวร์เย็ดกับเยี่ยวเนี่ย
เยสกูว่าคำนี้แหละ
คำว่าอะไร
เยี่ยว
กระจอกพุ่งอ่ะ
โหอย่างตึงอาจารย์
คำที่สองอย่างตึงอาจารย์น่าจะอันนี้
คุ้นๆบ้างไหม คุ้นๆบ้างไหม
คุ้นอยู่
แต่
แต่กูจะจับคู่กับอะไร
หล่อนมันตัวแม่อะตัวแม่กับตัวจี๊ดอะ
ตัวจี๊ดก็นี่เลยอีตัวต้นเรื่องแน่ๆ
ชัวร์
มัน
เฟียสกีเวอร์ต้องเป็นตัวจี๊ด
ลองแปลเป็นอิงไหม
ตัวจี๊ด that bitch that bitch that bitch โทษทีครับเกิดซานฟราน
ปอใหม่จะนับแล้วนะ
ปอไหมจะนับนะคะ
คะระวังตัวไว้เหมือนแบบเข้าที่ระวังเตรียมตัวไว้
ปอใหม่จะนับแล้วนะคะอย่าไปยุ่งกับปอใหม่นะคะ
ปอใหม่คือใคร
ฮะ
ระวังตัวไว้เพชรเห็นเพชรแทง
เรียกว่าชัวร์เพชรเห็นเพชรแทงนะคะคือระวังตัวไว้ผมบอกเลยข้อนี้ผมชัวร์
นี่เดี๋ยวเจอกูเพชรเห็นเพชรแทงนะคะ
สวัสดีค่ะอีธัญญา
ตอนนี้ผ่านไปสามนาทีแล้ว
เฮ้ย เออไปเที่ยวกันกูว่าไปตอแหลกันค่ะ
ข้อหกคือเขียนว่าคือที่คือที่ไหนอะ
คือที่สุด
คือที่
เฮ้ย
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวกูว่าอ่อมไม่ไหวไม่ไหว
มั่วไม่ไหว
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวต้องพักก่อน
นี่ไงโค้ชเซ็งต้องคู่กับนี่เลยต้องคู่กับพักก่อน
กูว่ากูเต็มเอาไหมเริ่มเลยเอาเลยจาน
เอาเลยจาน่าจะเกียมขิดนี่น่าจะคู่กันเกียมขิดไอ้สองตัวนั้นเกียมขิดแน่มึงกูบอกเลย
เดี๋ยวกูข้ามไปเลยเนี่ยยากเหมือนกันเนี่ยเข้มจัดเลยพี่ ชายแท้ก็พูดกันอย่างนี้เหรอวะกูไม่พูดเลย
มึงเป็นกระเทยค่ะ
ชายแท้เหรอครับ
เฮ้ยนี่ไงโคตรเจ๋งว่ะก็คือดีเยี่ยมมันจีอ่ะ
เยลู
ไงล่ะมึง
ไม่ซีเรียส
เหลืออีกสองนาที
<laughs> อะไรเนี่ย
สามสองหนึ่งวางค่ะหมดเวลา วาง
นี่แหละส่งครับ
อ่ะไหนความรู้สึกหลังจากทำ
ยังตึงอ่ะจารย์
มงลงมากแม่
เอาจริงๆเป็นเรื่องง่ายๆเราคิดว่าเนี่ยถูกหมด
เพชรเห็นเพชรแทง
รู้ใช่ไหมว่าวันนี้มีบทลงโทษสำหรับผู้แพ้
เฮ้ย
กูจะกลัวบทลงโทษทำไมเนี่ยว่าเนี่ยกูก็ชนะอยู่แล้วถึงแม้กูจะทำไม่ครบก็ตาม
แค่มึงทำยังไม่ครบมึงจะเอาคะแนนไหนมาสู้กูที่มันเต็มยี่สิบ
เอามึงอ่ะไม่มีอะไรอ่ะ
ผู้ชนะเขาไม่พูดกันหรอ
มากไปก็กลัวเจ็บคอ
เออ
ตอนเด็กๆเวลาครูให้ทำข้อสอบและให้ตรวจเองเขาจะให้แลกกันตรวจ
โอเคหลังจากที่แลกกันเรียบร้อยของผมได้ของเต้ครับเต้ย
กูได้ของเต้
ผมได้ของมาครับ
โอเค
เฮ้ยนั่นมันของแชมป์นี่หว่า
เราจะมาเฉลยแล้วนะต้องเกริ่นก่อนว่าจริงๆแล้วอ่ะมันอาจจะไม่มีอะไรถูกผิดแบบตายตัว ข้อแรกเยส
แย่
แย่
คำตอบที่ถูกก็คือ เยี่ยว
เดี๋ยว
ข้อแรกก็ไปแล้วถูกอยู่มึงถูกอยู่
ข้อแรกคือต่อให้ไง
แววมานะ
ข้อสองโหอย่างตึงอ่ะจารย์อันนี้
อย่างตึงอาจารย์
คือตอนนี้กำลังเป็นไวรัลนะ
แล้วไอ้ไอ้ว่างๆนี่คืออะไร
เฉลยก็คืออีดอกปังมากแม่
อ้าว เห็นไหมกูว่างไว้เพราะว่าแบบ
เฮ้ย
มันลื่นไหลไง
มันลื่นไหลมาคำตอบสุดท้ายอ่ะ
อีดอกปังมากแม่
เออบางบางคนเขาก็จะอาจเป็นแบบว่าปังมากพี่นัทอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เออ
มันถูกอ่ะ
เฮ้ย
แต่ความหมายก็คือราวๆนี้ต่อไปข้อสามตัวจี๊ดคำตอบที่ถูกก็คือหล่อนมันตัวแม่
หล่อนตัวแม่
ว่าไงชายแท้
ลางไม่ดี
อะไรนี่
ข้อต่อไปเลยนะโหจาน
โหจาน
จานครับ
มันมัน feel นี้อะมัน feel นี้ปะ
โหจาน
คำศัพท์ของตัวแม่เนี่ยก็คือ
คือ
เลยเหรอ
เลยเหรอ แบบนั้นเลยเหรอ
มีใครถูกไหม
ไอเต้ยไอเต้ยไอเต้ย
เต้ยถูก
คุณถูกไหมอ่ะ
ปังมากนะกูว่ากูเต็มเอาไหม
มงสามมาแน่
ต่อไปตัวตึง
เน่
พวกคุณเป็นตัวตึงกันหรือเปล่า
ก็ตึงพอตัวครับ
นิดนึงครับ
ตัวตึง
ไม่ตึงแต่ดึงมึงล้มได้
คำตอบก็คือมงลง
มงลงคือ
มงสามมาแน่
สามมาข้อสิบสี่ใช่ไหม
เป็นไงเพื่อน
ข้อสิบสี่
มงสามมาแน่เงียบเลย
ก็คือเหมือนเขาจะใช้ในแวดวงของนางงามอะไรอย่างเงี้ยแบบคนนี้ตัวตึง
ตัวตึง
มงมา
ดีนะดูนางงาม
กูบอกไปแล้วว่ามงสามต้องมาแน่
ไม่มึงดูนางงามแต่มึงตอบผิดค่ะ แต่มึงตอบผิดค่ะ
ทำไมเต้เงียบจัง
ไม่ได้ดูเลยเลย
ไม่ได้ดูคำตอบด้วยไงประเด็น ถูกบ้างไหมอ่ะต่อไปเข้มจัดเลยพี่
เข้มจัดเลยพี่
มึงเข้มจัดนะครับพี่
เข้มจัดเลยพี่เนี่ยคำศัพท์ของตัวแม่ก็คือเฟียสกีเวอร์
เฟียสกีเวอร์
แม่เปิดสนุกมาก่อนไหมเนี่ย
ข้อสามมาเหรอ
ใช่
โอ้โห
แอบเปิดเว็บมาก่อนไหมเนี่ย
ใครใครใครเฮ้ย มันมาแน่ว่ะมันมาแน่นะ
มงสามมาแน่
มาแน่นะ เฟียสกีเวอร์
ต่อไป
ลุ้นไหมลุ้นไหมลุ้นปะกูก็ลุ้น
ต่อไปโคตรเจ๋งว่ะ
โคตรเจ๋งว่ะ
โคตรเจ๋งครับพี่
เฉลยเลยนะ
โคตรเจ๋งครับพี่แพ้
อ่าอ่า
ตัวแม่เลยนะที่เขาพูดกันอ่ะก็คือว่าดี
มันดีโคตรเจ๋งคือดี
ถูกไหม
ไอ้เต้ยมันตอบถูกมันจี
เต้เงียบมาก
เพราะว่า
เอาอะไรมาพูดอ่ะ ให้กูเอาอะไรมาพูด
มึงเอาไอ้เท่งมาหาแต่เอากูมาฆ่า
มงสามมาแน่
ไม่เป็นไรเหลืออีก
เฮ้ยไม่คือถ้าถ้าต่อไปเต้ถูกหมดอ่ะก็ยังชนะอยู่นะ
เออมีลุ้นมีลุ้น
เออ
เหรอ
อ่ะต่อไปไงละมึง
ไงล่ะมึง
ชายแท้ไงละมึง
ไงล่ะมึงอันอันนี้มึงตอบปะเนี่ย
ไง กูไม่ตอบ
อันนี้มึงได้ตอบปะเนี่ย
กูไม่ตอบกูเน้นมั่นใจแล้วค่อยตอบ
คำนี้
อ่ะ
กับตัวแม่ก็คือคำว่านี่นะคะ
ไงล่ะมึงนี่นะคะนี่นะคะ
ข้อเจ็ดข้อเจ็ด
ข้อเจ็ดเหรอ
พระมหาเทวีเจ้า
อ๋อ
เฮ้ย ดูดิดูดิ
ก็มันกับทีมงานจั๊วกัน
เออ
เออไอ้เหี้ย
เนี่ย
คนเหี้ยอะไรจะรู้นี่นะคะ
ไม่อันนี้กูตอบแบบมั่นใจไม่มีลบไม่มีแก้นะเว้ย
นี่นะคะไงล่ะมึง
เป็นมึงมึงตอบได้ไหมไอ้เหี้ยไอ้ละมึงนี่นะคะ
เออ ไงล่ะมึง
เออ
นี่นะคะ
นี่นะคะ ต่อไปอีหัวโจก
อยู่โจ
กูว่านี่แหละ
หัวโจก
มาแล้ว
ต้องมีคนถูก
กูมาแน่
อ่าอ่าอ่า
คำตอบคือข้อหนึ่งอีตัวต้นเรื่อง
อีตัวต้นเรื่อง
เอ้ยมาแล้วเพื่อนมาแล้วมาแล้วเต็มแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอ้มันมาแล้ววะ
มาแล้วแหละ
มาละ
เต้ถูกข้อแรกใช่ไหม
ไม่อะไรเนี่ยหัวโจกเท่ากับหล่อนมันตัวแม่ ใช้ได้ใช้ได้
กูต่อให้ก่อนกูต่อให้ก่อน
อ่า โอเค
ต่อไปต่อไปเลยนะ
นี่แต่แม่งถูกหลายข้อแล้วอะ
อ่าอ่าอ่า
คำชายแท้นะเอาเลยจาน
เอาเลยจาน
เฉลยก็คือเริ่มเลย
เอ้
เริ่ม
ย
เริ่มเลยมันถูกไหม
มึงเห็นป่ะหลังจากนี้
ถูกปะ
มันจะเป็นข้อถูกของมึง
เฮ้ย
ข้อสิบข้อ
แล้ว
ได้เวลากูฉายแสง
สิบ
ไอ้สองให้พี่เดินสะดวกเถอะ
มงสามที่กูแน่
เฮ้ยของมึงก็เริ่มเอาแล้วนะ
คือที่สาม
ว่างเยอะเกินไอ้เหี้ย
มึงมึงเริ่มเอาแล้วนะ
กูว่างเยอะเกินไอ้สัส
ต่อไป
เริ่มเหรอ
โคตรเซ็ง
โคตรเซ็ง
ชายแท้โคตรเซ็ง
ชายแท้บอกโคตรเซ็ง
ตัวแม่บอกอ่อม
อ่อมอะไรเงี้ยเหรอ
อ่อมไม่ไม่อ่อมคือแบบอ่อมอะ
แกงอ่อมเหรอ
เวลาไปเที่ยวอะไรเงี้ยไม่สนุกเลย
เซ็ง มันคือไม่สนุกเออ
น่าจะเริ่มอ่อมได้แล้วนะ
มึงอ่อมยัง
แล้วกูไปอ่อมไหนก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
อ๋อ
แล้ว
อ่อมอ่อมอ่อม
รู้ดีไอ้สัตว์ทำเป็นรู้ดี
ต่อไปชายแท้ไม่ไหวไม่ไหว
อ่ะ
ไม่ไหวไม่ไหว
ตัวแม่คือพักก่อน
ก่อน
ข้อสิบหก
อ่าไม่ไหวก็ต้องพักก่อน
พักก่อน
ไอเต้บอกไอเต้บอก
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวต้องพักก่อน
เฮ้ยมึงเริ่มมาแล้วนะมึงเริ่มมาแล้วนะมงสามไม่น่าได้อยู่ที่กูแล้วแหละเอ้าได้อยู่ที่กูนี่แหละ
มาแล้ว
อ่ะต่ออ่ะคำต่อไปเกือบตายชาย
ตาย
ตายเนี่ยเกือบตายเนี่ย
แท้คิดว่าตัวแม่พูดว่าไง
กูตอบอะไรวะ
เกมขิด
ถูกต้อง
เฮ้ยเกือบตายเกียมขีดเหรอ
เฉลยคือข้อสิบสามเกียมขิด
เอาแล้วไอ้มา
ไอ้ม้ามันมาแล้วเหรอ
มา
ไอ้ม้ามันเริ่มแล้วเหรอมันเริ่มฉายแสงแล้ว
ไอหมาเกียมขิด
ไอเต้มันเริ่มตีคู่แล้วเริ่มตีคู่กูแล้ว
ต่อไปโคตรสุด
โคตรสุดพี่
ขอแบบโคตรสุดดิ
สุดโคตรตึงโคตรอันตราย
เฮ้ย มึงโคตรสุดไอ้สัตว์
เออ
เมื่อวานโคตรสุด
อืม
ก็ถึงว่าล่ะ
ชายแท้
แต่มึงตอบปังมากแม่นะ
ฟัง
อ่ะครับผม
เฉลยของตัวแม่ก็คื
โคตรสุด
คือที่
เออ
คือที่ก็คือแบบคือที่หนึ่งอ่ะคือ
คือที่
เออ
มัน feel นั้นคือที่
คือที่ ใครใครจะคือที่ของวันนี้
เต้ถูกครับผม
ต่อไปนี้กูจะไม่ผิดให้มึงดูอีกแล้วเต้
มันเริ่มตีแล้ว
ที่อ่ะ
คือที่คือที่หนึ่ง
ที่สุด
เออที่สุดที่หนึ่ง
สุดอะแม่
ไอ้สัตว์
ต่อไปไปเที่ยวกันอันนี้ทุกคนน่าจะรู้เนาะ
อ่ะฮะ
ก็คือเฉลยก็คือข้อสี่ค่ะ ไปตอแหลกันค่ะ
ไปตอนไหนกันค่ะพอ
ไปตอน
เออ ต่อเดี๋ยวเจอกูชายแท้
เดี๋ยวเจอกูเดี๋ยวเจอกู
ตัวแม่เนี่ยเขาจะพูดคำว่าปอใหม่จะนับแล้วนะคะ
ไอ้ เหรอวะตัวแม่เขา
ข้อเก้า
ใช่อย่างนั้นเลย
ข้อเก้า
มึงไม่ตอบเลยค่ะปอไหมมึงไม่ตอบค่ะ
ปอใหม่จะนับนะคะ
ใครมีแววมากสุดตอนนี้
เหลือ
เหลืออีกสี่ข้อ
สี่ข้อสุดท้ายเหรอ
ต่อมาชายแท้พูดว่ามีไร
มีไร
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 มีอะไรอ่ะ
ตัวแม่เขาพูดกันว่า
มาเอาอะไรอ่ะ
ถูกต้องข้อสิบห้าค่ะ มีใครถูกไหม
ไอเต้ยไอเต้ยไอเต้ยถูกไอเต้ยถูก
เตะเลย
ว่าคุณรอด
ข้อต่อไประวังตัวไว้
เออระวังตัวไว้นะมึง
ชายแท้
ไว้
ระวังตัวไว้ เดี๋ยวเจอทิกแท็กโท
เพชรเห็นเพชรแทงนะคะ
ถูกต้องเฉลยคือ
แต่มึงไม่ตอบ
แต่มึงตอบผิด
แต่มึงไม่ตอบ
มึงสลับกับปอใหม่เมื่อกี้
มึงมั่นอ่ะ
เธอคนกลับหัวเราะใส่ฉัน
มึงมึงมึงคือภัยความมั่นนะเต้
มึงอย่าดูคำตอบมาร์กเลย
ดูไหม
สองข้อสุดท้าย
ไม่มีครับ
กูเอาให้ดูไหมหน้าคนแพ้
ข้อนี้ไม่ซีเรียส
อ่าไม่ซีเรียสไม่ซีเรียส
ชายแท้ไม่ซีเรียส
อืม
ปล่อยใจสนุกสนุก
ถูกต้องตัวแม่คือปล่อยใจข้อห้าไปเลย
จอย
สุดท้าย
สุดท้ายอย่ายุ่งกับกู
ไปสัตว์ออกไปได้แล้ว
รุนแรงมากเวอร์
มึงไล่ใคร
ออกไปได้แล้ว
กูไม่ออก
ใช่ไหมอันนี้ตัวแม่ใช่ไหมอันนี้คือตัวแม่ใช่ไหม
ตัวแม่
อันนี้คือตัวแม่
ถูกต้องเฉลยคือข้อแปดค่ะ
อ๋อไปสัตว์ไม่แต่ไม่ตอบผิดนะไม่ตอบข้อเก้านะ
ยุ่งกับกู
ไปสัตว์
อ่ะนับคะแนนเลย
กูไม่ได้เป็นที่สุดท้ายแน่
อืม
เชื่อกูดิเพราะว่ากูดูคะแนนเต้แล้ว
ของผมตรวจของเต้ยเจ็ดเต็มยี่สิบครับ เจ็ดเต็มยี่สิบครับ
ตัวตึงนะ
โอเคตัวตึงอ่ะเต้ยตัวของใคร
ตัวของเต้ครับ
เต้ได้
ได้เก้าเต็ม
มันมันมันตัวตึง
อ่ะ
มักได้ไปทั้งหมดสิบสามคะแนน
อ่ะโอเคคนที่เรียกได้ว่า
ขอขนมปี๊บ
แกล้งตอบผิดหรือเปล่า
เออมึงยอมให้เพื่อนหรือเปล่าเนี่ย
ก็ต้องแน่นอนอยู่แล้ว
คิดไปเสียงคำสั่ง
กูก็ต้องอ่อน กูบอกแล้วว่ากูมาเอาแชมป์
เออ
กูไม่โดนทำโทษแน่
ไม่ถึงได้คะแนนเยอะที่สุด
บอกเลยว่ามั่วครับมันเป็นความรู้สึกไงแบบว่า
ดิ่งกอ
อย่าไปทำอย่างนี้ในชั้นเรียนนะน้องๆหนูๆที่ดูอยู่
เออ
ไม่มันเป็นความรู้สึกที่ว่าคำตอบเนี้ยมันต้องใช่แน่เลยเราเอาความมั่นใจของเราครับ
เราดูสนุกมา เราเปิดเว็บมา
เออมึงโกงอ่ะเว็บไซต์อาจจะผิดก็ได้ภาษามันลื่นไหล
ไม่ไม่แต่วันนี้มึงแพ้
ใช่
เออ คนและคนแพ้เนี่ยก็ต้อง
ดูแลตัวเอง
ที่แพ้ก็ต้องดูแล ตัวเอ
ก็ต้องมีบทลงโทษสำหรับคนแพ้นิดนึง
บทลงโทษเป็นยังไงครับ
บทลงโทษในวันนี้ก็คือเราอ่ะจะให้คนที่แพ้อ่ะหยิบคำศัพท์ของทั้งชายแท้แล้วก็ของตัวแม่มาห้าคำอ่ะสองประเภทห้าคำหยิบมาแล้วก็จำลองสถานการณ์เป็น role play คือทำคนเดียวเป็นทั้งฝั่งชายแท้แล้วก็ฝั่งตัวแม่เลย
เฮ้ย คนนี้แม่งโคตรสุด ดูอ่ะ เดี๋ยวกูจะจีบให้ดู
อีดอกคนนั้นอะปังมากแม่ ดูนะเขาจะมาจีบกูก็สวยขนาดนี้อีดอก
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อเหมียวค่ะ
อ๋อ น้องเหมียวอะครับ อ๋อ วันนี้น้องเหมียวมาทำอะไรอะครับ
อืมวันนี้ออมอมมาค่ะ ก็เลยมาเดินเที่ยวเล่นกับอีนี่อะค่ะ
อ๋อครับ วันนี้พี่ก็โคตรเซ็งเหมือนกันเลยครับ ถ้างั้นน้องเซ็งๆแบบเนี้ย เราไปเที่ยวกันไหม
จะดีเหรอคะไปถามอีตัวต้นเรื่องก่อนนะคะ มึงไปเที่ยวดีปะเขาชวนกูไปเที่ยวอ่ะ มึงก็ไปเลยสิดอกไปตอแหลกันค่ะ
สรุปจะไปไหมครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ไม่ซีเรียสเลย ไม่ซีเรียสเลย เอาสนุกสนุกนะครับผม
โอเค งั้นเริ่มละ
โหยังตึงอ่ะจารย์
เป็นยังไงบ้างครับกับคอนเทนต์ ยิงยังอะไรวะ ยังยิงเยาว์คลาสรูมของเรา
อ่า
อี พี แรกนะครับผม
อืม
ก็ถ้าใครชอบหรือว่าใครสนุกด้วยก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับ หรือว่าถ้าใครแบบว่ามีคอมเมนต์ว่าแบบคำไหนแบบใช้สถานการณ์ไหนอะไรเงี้ยก็สามารถบอกได้นะครับผม
ใช่ใช่คอมเมนต์บอกกันมาเลยนะครับ
อืม
อันนี้เป็นคำที่เราเอามาเล่นขำๆกันอ่ายังไม่ทันเล่นเลยที่นี่ขำแล้ว
เอาไหม
เออก็ถ้าใครชอบอะไรเงี้ยก็กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์แล้วก็กดแชร์ให้เราด้วยนะครับผม
ครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปนะครับผม
ครับผมและสำหรับวันนี้นะครับพวกเราทั้งสามคนนะครับต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดดูแล้วก็ให้กำลังใจพวกเรานะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยังยิงยาวยังยิงยาวยังยิงยาว ยัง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 ยิงยาว ปากกระเป๋ายิงจุบ